อยากได้น้ำหอมกลิ่นติดทน มีความหอมเป็นเอกลักษณ์ ฉีดไปไหนมีแต่คนทัก มีแต่คนถามว่าเฮ้ยฉีดน้ำหอมอะไรมา มาที่รุ่นนี้เลยทรายมีโปรโมชั่นพิเศษมาฝาก 4 ขวดตรงนี้ 1,990 บาท หารออกมาแล้วเหลือตกขวดละ 497 บาทเท่านั้น กดรหัสได้เลย P38 100 คนแรกที่พิมพ์มานะคะ รับไปเลยนี่ค่ะ น้ำยาปรับผ้านุ่มมาดามฟิน ขนาด 600 ml แล้วก็สเปรย์ฉีดผ้าหอม แม่จะลืมน้ำยาปรับผ้านุ่มแบบอื่นไปเลยค่ะ กดรหัสได้เลย P38 วันไหนต้องไปทำงานกลางแจ้ง ไปเดินตลาดช้อปปิ้งเยอะนะคะ ฉีดฟินาเล่ได้เลย ต้องการความเชื่อมั่นในตัวเอง อยากเป็นผู้หญิงที่แบบทำงานเก่ง working woman นะคะ ฉีดมอร์ฟิน วันไหนต้องการดูเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยน เจ้านายเอ็นดูนะคะ ฉีดฟินอินเลิฟเลย วันไหนต้องไปแบบปาร์ตี้กับเพื่อน ไปเช็คเรตติ้งนะคะ ฉีดฟินอินแบ็กเลย 4 กลิ่นนี้ตัวท็อปขายดีของมาดามฟิน กดรหัสได้เลย P38 100 คนแรกรับคู่นี้ไปเลยค่ะ 1 เซตค่ะ